สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ทักทายไปยังท่านผู้ชมทางบ้านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้วันนี้อยู่กับท่อซิ่งครับ หลังจากโรงงานไม่ได้ครับ เอามาดูว่า เขาใช้เครื่องอะไรกันบ้างครับ โดยเฉพาะขุมพลังเครื่องนี้ครับ โอ้สุดจัดครับ ทีเด็ดเลยครับนี่ ขึ้นได้ไหม ฮีโน่ครับ เป็นเครื่อง V นะครับตอนนี้ ใหญ่มาก ก็ระบบก็มีประมาณนี้ครับ มีกรอง น่าจะเครื่อง V8 นั่น โอ้ท่อนี้นี่จะประมาณปาก เท่าไหร่22ได้ไหม21 22เลยนะ ใช้เกียร์ครับ น่าจะเป็นเกียร์นี่ ใช้เป็นเกียร์ปั่นนะครับ เกียร์ปั่นส่งกำลังครับไปยังหม้อครับ อู้ยาวมาก โอ้โห ใช้เครื่องยนต์ของฮีโน่ครับ ตอนนั้นก็ฮีโน่3เครื่องครับ ตัวนั้นน่าจะ6สูบ เครื่องนั้นจัดมาใหม่300,000เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง300,000อู้เครื่องนี้ใหญ่มากครับ อู้คันนี้ขับได้นะ น่าจะถอดสลักนี่ ต่อตัวนี้ออกมาครับ ต่อตัวนี้ออกมาใช้เกียร์ปั่น เกียร์ก็น่าจะใช้กับตัวนี้ ใช้กับเฟืองท้ายครับ ใช้เฟืองท้ายส่งกำลังโอ้ทันสมัยจัดครับ นี่ก็ถอดตัวนี้ออกครับ ถอดตัวนี้ออกก็มาใส่ตรงนี้ก็ทำงานได้ครับ ก็เดินได้ครับ ก็วิ่งได้ นี่ก็มีล้อนะ มีล้อมาอู้ตัวนี้ท่อเล็กครับ ใช้เครื่องอีซูซุครับ เครื่อง D-Max บ้านเรา 2,500 ครับ 2,500 นี่โอ้โห 4BG ครับคันนี้ โอ้ไม่ใช่เครื่องอีซูซุดิใช่ไหม 4BG นี่ใช่แล้วเครื่องอีซูซุครับ ไม่มีเทอร์โบนะคันนี้ เป็นเครื่องปั๊มสายบ้านเราครับ ระบบการทำงานก็ คล้ายๆเครื่องยนต์ทั่วไปครับ เพียงแต่ เอาเกียร์มาปั่น เอาเกียร์ปั่นธรรมดาครับ 3เครื่องเลยครับใหญ่มากครับนี่ ใหญ่มากครับ อู้ดูพวกใบพัดเขา สูบปลานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ใบพัดเลดครับนี่ อู้ ใหญ่มากครับ ท่อมาหือมาเลยครับท่อนี้ เครื่องนี้จัดมาจากบ้านแพ้วครับ 300,000 โอ้โห โอ้โห โอ้สุดจัดครับแค่นี้ โอ้ โอ้โห ทีเด็ดมาก เครื่องอะไรอ่ะ เขาไม่บอกยี่ห้อ ไม่มียี่ห้อบอกด้วย ถังน้ำมันไหม หารหัสเครื่องไม่เจอ ดูดเอาน้ำมันซะบ่ โอ้นี่ครับถอดปลอกออกก็วิ่งได้แล้วเครื่องนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นี่จะ ใช้เป็นแกน สวม ใช้แกนสวมเอาครับ อู้ เครื่องนี้มีเทอร์โบครับ พร้อมวิ่ง โอ้ใหญ่จัดครับ แต่ละเครื่อง อยู่นี่เครื่องใหญ่ๆก็มีประมาณ3เครื่องครับ เข้าเกียร์ของเขาสตาร์ทไปพอทีเลย เครื่องใหญ่ๆมีประมาณ3เครื่องครับ นี่เครื่องเล็กครับ ตัวนี้ฮีโน่ครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะไม่มีเทอร์โบครับ ฮีโน่ เท่าไหร่นี่ โอ้โห 4H อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับเจอหารหัสเครื่องยังไม่เจออยู่เลย
แล้วแม่มาพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์มาไม่ได้ครับ
ไอ้ยะ เครื่องนี้ไม่ขับไม่ได้นะ
เรือดูดทรายครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามาจากเครื่องยนต์รถรุ่นไหน พี่น้องไปจากคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ
เครื่อง V ครับเครื่องนี้ โอ้โห สุดจัดพี่น้องเอ้ย ไอ้เครื่องไม่มีเทอร์โบครับคันนี้
โอ้
ไดเรกหมดเลยครับ
ไกลกูโม
ใหญ่จัดครับนี่ คันใหญ่นี่น่าจะหม้อน้ำไปแล้ว น่าจะเอาหม้อน้ำไปซ่อมนะ โอ้ใช้เป็นแกนครับ โอ้ ใบพัดนี่ ไม่ต้องถามนะ ปลา เล็กๆนี่ไปหมดแน่นอนครับ ถ้าสูบปลาบ้านเรานะ โอ้โห ก็ประมาณนี้ครับ คันนี้ขับได้แต่ใหญ่มากครับ โคตรใหญ่เลย ก็มีวัดบูทนะ โอ้น่าจะวัดกระแสไฟฟ้า วัดบูทกระแสไฟฟ้า จะใช้ได้ไม่ได้ ร้อย นี่ก็วัดอะไร เอาวัดความร้อนแล้วเนี่ย โอ้ รีวิวยังไงเนาะ ตัวนี้ก็น่าจะ 4BG ครับ 4BC2 ครับ เครื่อง Isuzu ครับพัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณ FC ทุกท่านครับน้ำแรงมากเนาะ บ๊ายบายครับ